เมื่อกี้เนี่ยออกมามีขั้นหนึ่งเข้าไปอีก เขาเข้าไปเอาอย่างเขาก็เก่งแท้ ยอมใจเขาหาเป็น แล้วเขาก็ได้นะแต่ก็บ่ได้ได้หลายดอก ประมาณ คนละห้าหกเจ็ดดอกแบบนี้ ก็ได้หลายกว่าอายอ่ะ
สาม สอง
อืม
หนึ่ง ไปกันเลย
รอบก่อนเท่านี้เต็มเลยนะ ดอกน้อยๆนิดๆนะนะ มาเมื่อนี้ก็บ่ค่อยเห็นปานใดเลยพี่น้องเอ้ย แสดงว่ามีคนมาเซอร์เวย์อยู่ คิดว่าเขาสิบ่เก็บเห็ดผึ้งอันนี้นะ ก็มีคนเก็บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ กล่องคือบ่ค่อยจำกัดว่ะ อยากไปหลายๆป่ากะ เจ้าของพลังหมดพี่น้องเอ้ย ผสมกับอายุซ้ำนี่ เมื่อยไวขนาด ซ้ำนี่แกงแซ่บ เท่าหลายก็บ่แซ่บเห็ดผึ้งอันนี้นะ ลมหนาววอยๆมาแล้วพี่น้อง เฮ้ยมีเกิดอยู่นี่ไง นี่ไงมีคนมาตัดอยู่ ก่อนเรา วันนี้เองนะเนี่ย อืม วาสนาเวึ่งสี เพิ่งเห็นเห็ดผึ้งขาลายป่านี่ เห็ดอีหยังโน่นนี่ ได้ไหมเนี่ย ดูก่อนนะ อือฮึ นี่ บ้านเมื่อนั้นก็บ่เห็น เสียดายเนาะ ถ้าเห็นนี่ก็คือสวยงามมากนะวันนั้นสวยเลย เออแบบนี้เนี่ยแม่ มีแรงสู้ต่อ <laughs> อืม เออดีใจละสวยสุดของวัน ป่าที่สองแล้วนะทุกคนโอ้ยป่าที่สามแหกมานด้วยเห็ดผึ้งก็รัดดอกใหญ่นะแต่น้องก็ยังไม่ได้แก่นะทุกคนเท่าแล้วว้าวซอนมันงามพี่น้องขัดใจพ่อใหญ่อีกแล้วปาดบักขาเอาอดใจบ่ได้นี่มันงามเฮ็ดนี่ที่พ่อใหญ่เราว่าอายขัดใจงามอีหลีเลยพี่น้องเบิ่งเอาจังว่ากันเก็บก่อนอร่อยด้วยนะต้องศึกษาดีๆเด้อเห็ดตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยเออมองงูตายเพราะงูเด้อเอาบ่หลายดอกมันพอได้ป่นดอกสีชมพูนะขาชมพูนะป่าแบบนี้เป็นจะมีเห็ดผึ้งขนาดเลยได้นี่อืมคล้ายๆกับป่าที่ไอหาแล้วมันมีเห็ดผึ้งหลายๆนะรกๆแบบนี้แหละมันต้องเดินซ่าๆป่าแบบนี้นะวันนี้ป่านี้ก็ไม่ค่อยมีคนเด้อเดินช้าๆสวัสดีอีกรอบนึงป่าสุดท้ายแล้วได้จ้ะเด้อป่านี้ป่าที่ไอได้เห็ดตลอดนะคะอืมมาเบิ่งสุดท้ายแล้วถ้าบ่ได้ก็เศร้าเมื่อนี้นะมีรถแค่คันเดียวบ่รู้เขาเมื่อหรือเขาบ่ได้มาหรือว่าจังไดหรือว่าเขาเมื่อยคืออายนี่บ่เมื่อยแต่ก็ยังมาอยู่งงเจ้าของเห็ดแครอทกับเห็ดขมมันคนละชนิดกันนะทุกคนแต่จะคล้ายๆกันนะคะเบิ่งเอาเอาถ้าสมมติฝนบ่ตกนี่มันจะเห็นไหมอ่ะเห็นเพราะว่าฝนนะเนี่ยดอกแรกมาแล้วจ้ะป่าเกือบจะไม่รอดเกือบจะไม่เหลือดอกเล็กๆน้อยๆต้องอย่างนี้สิเจอแล้วอีกหนึ่งดอกเบิ่มเลยนี่อุ๊บเอ้ยสวยอยู่นะอืมนาทีก็ให้พ่อนะอันนี้เดินสองสามชั่วโมงกับพอเห็ดก็นี่จ้าโอ้ยกำลังสวย แต่วันนี้ก็ดีนะทุกคนดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนมันบ่หลาย ว่าเขาเมื่อแล้วก็บ่รู้เพราะว่าไอ้มาบ่ายสองโมงครึ่งละ ค่ะแต่ไปจอดอยู่พูนละ บางครั้งนะเฮ็ดทะเลออยู่ข้างหน้าก็บ่เห็นนะพี่น้อง มาเห็นเห็ดอีกเทื่อหนึ่งตอนใดผมบอก ตัดคลิปพุ่นละเออ เพราะอันนี้เขาเอาแล้วนั่งไงทุกคน เพิ่งตัดขาไปเลยตรงนี้ อืม แบ่งปันกัน สดๆเลยนะเนี่ย ตอนเช้าเมื่อกี้นี่จ้ะนี่ ป่ะอย่างน้อยป่านี้มีเห็ด เพิ่งว่าสันเห็ด น้ำหมากมึงนี่เห็ดไข่มุกนี่พี่น้อง โพดว่างามอีหลีเบิ่งดินี่ มึงนี่ งามแฮง แนมไปไกลๆแล้วคือว่าเป็นเห็ดผึ้งตลอดเลยเจออีกแล้ววันนี้ ดอกที่สามของป่านี้ พอได้ดีใจย้อนอยู่พี่น้อง อืมสวยเลย ชื่นใจละ ได้ดอกนี้ไปก็ชื่นใจแล้วทุกคน ว้าว ไปต่อ นี่ โอ้ รอดสายตาได้ไง มาก perfect เลยบ่มีแนวติ ติจังหน่อย ข้าวทากกิน ขึ้นมาอีกนิดนึง จากที่ หมดหวัง ฝนตกแย่ๆ มันก็อาจจะมีเพื่อนฝูงมันอยู่นะแต่มันยังบ่โผล่แบบนี้นะพี่น้อง ถ้ามาอีกสองสามมื้อก็สิเห็นแบบนี้เนาะ ก็ยังดี อ๋อนี่เอาใจ ถุงมือก็จนเหี่ยแล้วจักอยู่ใส่ อย่ามัน อ้วนนะอ้วนแล้วพอแล้ว กำลังสิตีโค้งไปตัวพุ่น เพิ่นก็ให้เห็นอีกแล้วหนึ่งดอกจ้า บ่งามปานใดแต่ก็ได้อยู่ เฮ็ดแบบนี้น่ะ มันเฮ็ดให้เราอยากมาพี่น้องมันทิ่มบ่ได้ ถ้าดอกแก่ๆนะบ่ต้องมาก็ได้แต่แบบนี้นะ มันออกเรื่อยๆถึงมันออกบ่หลายแต่มันพอมีเก็บ ถ้าบ่มีเวียกคืออายนี่ เพิ่งเจอเห็ดผึ้งแก่มื้อนี้ หนึ่งดอก ขาก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ โอ้ เจ็บเสบอยู่ แสดงว่าทุกคนก็ เว้นอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งแล้วเพราะว่ายังบ่ มันบ่ค่อยได้อะนะ ก็คิดว่าเขาก็เว้นประมาณอายนี่แหละสี่ห้ามื้อจังมา อาทิตย์ละเทื่อจากที่แบบว่า สองมื้อเทื่อแบบนี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้มีเห็ด เห็ดมีอายุ แน่นะ ปกติเนี่ยโอ้ยบ่ค่อยเห็นเด้อ เมื่อกี้นี่ อ้ายเดินสวนกับ <laughs> ผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งเนาะ เราก็เลยถามว่า เธอได้เห็ดบ่อย่างประมาณนี้นะ เขาก็เลยว่า ได้ประมาณว่า ในป่านี่มันบ่ค่อยมีหลายแล้วว่าแบบนี้นะ อืม เดี๋ยวอ้ายก็สิวนจักหน่อยอ้ายก็สิไปละ เราก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวอ้ายก็สิออกแล้วล่ะบ่คือละ คือแต่แรกๆจ้ะ มันแต่แรกๆก็ยังดี ตอนนี้ ประมาณนี้จ้ะ ป่ะ น้ำลีลำไรเนี่ยกันนักกันนาผุนแล้ว ป่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอยู่เฮือนด้วยจ้ะ รวมกันแล้วจากป่าหนึ่งป่า สองป่าสามป่าสี่ป่า ป่านี้ได้หลายสุด กลับบ้านกัน มาถือว่าปิดจ็อบให้ เห็ดมื้อนี้ อยู่ข้างทางแบบนี้ได้อจ้ะเด้อ ถือว่ามาปิดจ็อบให้อายนะ ดอกนี้ โอ้งามงาม ผลงานวันนี้พอได้กินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกระดอกอยู่ แล้วก็ได้เห็ดอันนี้มานำเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปกินตำส้มตำก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ